โอ้โห ถ้าผมซื้อหวยนะครับคุณผู้ชมถูกหวยแน่นอนนะรางวัลที่1ครับผมพูดก่อนที่ศุภณัฏฐ์ไปโอเอสลูเวนใหม่ๆนะฮะว่า อยู่ไม่นานนะครับอยู่ไม่นานหรอกอาจจะต้องกลับมาเมืองไทยก่อนกำหนดแต่ไม่รู้ว่าตอนนั้นผมไม่รู้ว่าจะกลับมาในรูปแบบไหนและมันก็วันนี้ เป็นไปตามที่ผมคิดไว้เลยครับ ตั้งแต่ตอนนู้นนะที่ศุภณัฏฐ์ไปใหม่ๆนะ ว่า เดี๋ยวต้องกลับมา ไม่ได้ไปต่อหรอกอ้าวแล้วมันทำไมมันเป็นเพราะอะไร ก็คิดสภาพเลยครับ ใน ดงนักเตะ OH ลูเวนน่ะเขามาจากชาติที่ไปบอลโลกกันหมดอ่ะแล้วศุภณัฏฐ์น่ะมาจากชาติที่ ไม่เคยไปฟุตบอลโลกสักครั้งอ่ะ เกิดอะไรขึ้นครับ เกิดการบูลลี่กันเกิดขึ้นในแคมป์ OH ลูเวนฮะ ดังนี้เราจะอยู่ไหวนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าชาติที่เขาไปฟุตบอลโลกอ่ะ ทางฝั่งนู้นนะฝั่งตะวันตกอ่ะเขามีการเหยียดชนชั้นกันอยู่แล้วสูงมากด้วยไม่ธรรมดาไม่ได้เหมือนในเอเชียนะเหยียดผิวเหยียดชนชั้นกันอ่ะเยอะมากนะครับแล้วเราจะทนไหวนะครับ เพราะว่าเขามองเราเหมือนอะไรรู้ไหม เขามองเราเหมือนลาวเขมรกัมพูชา นะครับแล้วมาจากประเทศไทย ไม่ต่างกันครับ ก็คือถึงเทศกาลแข่งบอลโลกทีไรอ่ะมันตกรอบแรกอยู่เป็นประจำอ่ะ แล้วเขาจะยอมรับไหวนะครับเฮ้ยยูมาจากชาติอะไร นะไทยแลนด์แล้วยูเคยผ่านเข้าไปเล่นบอลโลกไหม ไม่เคย เป็นยังไงครับ ผมเคยพูดแล้วว่านักเตะไทยมันไม่สมควรที่จะไปลีกพวกนี้เลยไม่มีประโยชน์ แล้วทำไมไม่มีประโยชน์ล่ะครับ เดี๋ยวผมจะไปอธิบายให้ฟังเลยว่าทำไมไม่มีประโยชน์แล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นจริงนะ ไม่ใช่ว่าผมมโนภาพอะไรขึ้นมาเองนะครับมันเกิดขึ้นจริงและใครจะมาเม้มบอกว่าเอ้ยคุณไม่รู้เรื่องฟุตบอลมันจะ มาทำอะไรเนี่ยมาทำ คอนเทนต์อะไรเนี่ยครับก็คุณแหกตาดูสิครับ นะมันผ่านเข้ารอบบอลโลกหรือเปล่าคุณดูก่อน ดูความเป็นจริงด้วยนะครับอยู่กับความเป็นจริงมองเห็นข้อดีคนอื่นแล้วค่อยคอมเมนต์ อย่างสุภาพอย่างสร้างสรรค์นะครับไม่คอมเมนต์เอามันอย่างเดียว นะไม่ดูความเป็นจริงอะไรเลยนะครับ ผมเคยบอกว่าทีมชาติไทยอ่ะ ผมตีว่าไม่เคยผ่านฟุตบอลโลก นะU17 เนี่ยเพราะอะไร คุณไปดูดิประวัติย้อนหลังอ่ะ เราผ่านเข้าไปสู่รอบสุดท้ายมันเพราะอะไร มันบริสุทธิ์ไหม นะอายุเราอ่ะ นะครับเรื่องของอายุอ่ะ ที่เราชนะญี่ปุ่นได้อ่ะครับมันเพราะอะไรนะมันสองครั้งสองคานะมันไม่ได้แค่ครั้งเดียวด้วย ผ่านเข้าไปสองครั้งแล้วมันภูมิใจไหมล่ะ น่าภูมิใจไหมนะฮะ เดี๋ยวผมไปอธิบายฟังเลยสั้นๆวันนี้ผมขี้เกียจพูดยาวนะ ไม่ค่อยสบายด้วยเจ็บคอด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเวแรกกันเลยนะครับเนี่ยเวแรก นักเตะไทยครับถูกส่งออกไปที่เจลีก ญี่ปุ่นนะครับกับเคลีก1ของเกาหลีใต้นะครับ อย่างละ2คนแล้วกันนะ ดูแต่2ประเทศเนี่ยกี่คน4คนนะครับ ถึงเวลามาช่วยทีมชาติไทยคัดบอลโลกครับ นะฮะ แล้วผลลัพธ์คืออะไรครับ ตกรอบแรกครับเศร้าเลยฮะ ตรงเนี้ย ผมวิเคราะห์จากความเป็นจริงไม่ได้มโนภาพไปเองนะครับ เมื่อก่อนคือเรามีใครไปเจลีก1นะครับ มีเจนะครับ เจอุ้ม จำได้ไหมคุณผู้ชม มุ้ยนิว กี่คนครับ1 2 3 4 4คน เคลีก1มีใครครับ ศาสลักษณ์ครับ จำได้ไหมศาสลักษณ์ไหประโคนครับ เนี่ย กี่คน1 2 3 4 5 5คน พอถึงแข่งบอลโลกเป็นไงครับ ผ่านเข้ารอบไหม ดู เนี่ย ปีเนี้ยปีล่าสุดเนี่ยอยู่กับความเป็นจริงด้วยครับไม่ได้เม้มเอามันอย่างเดียวฮะ เนี่ย เป็นไงครับ ตกรอบใช่ไหมฮะตอบผมมาหน่อยครับผ่านเข้ารอบหรือว่าตกรอบครับ ช่วยตอบผมมาหน่อยครับ นะฮะ คนที่เม้มเอามันทั้งหลายเนี่ยตอบผมมาได้มันผ่านไหมผ่านเข้ารอบไหม นะครับ ทีนี้อ้าวแล้วจะทำยังไงล่ะถึงจะได้ไปบอลโลกอ่ะ เขาต้องทำเวที่2ไงครับผม ดูฝีเท้าคุณต้องประเมินฝีเท้าคุณด้วยว่าคุณอยู่ในระดับไหนนะครับ นักเตะไทยสนับสนุนเลยนะครับเวที่2เนี่ย ลีกเซอร์เบียนะครับไป20คน ส่งไปลีกฮ่องกง20คนส่งไปลีกคาซัคสถาน20คนส่งไปลีกอุซเบกิสถาน20คน ส่งไปลีกยุโรป เกรดบีนะครับ บัลแกเรีย20คน เดนมาร์กลีก20คนออสเตรีย20คนแล้วก็เอลีกออสเตรเลีย20คน นับดูสิครับว่ามันมีกี่คนแล้วเนี่ยลองนับดูให้ผมหน่อยครับ2 4 6 8 10 12 14 16ทั้งหมด ส่งไปลีกที่ใกล้เคียงกับไทยลีก หรือว่าดีกว่าไทยลีก ขั้นหนึ่งแล้วกันนะผมเรียกว่าดีกว่าไทยลีกขั้นหนึ่งแล้วกันนะครับ ทั้งหมด160คนครับ คือประเทศเหล่านี้นะครับ ประเทศเหล่านี้เขามี passion อะไรครับผม passion ในการอยากเป็นผู้ชนะครับ ครับ เนี่ย passion ตรงเนี้ยที่ไทยลีกไม่มีเนี่ย passion การอยากเป็นผู้ชนะเนี่ยครับประเทศเหล่านี้มีหมดเลยนะครับ ถ้าเราไป เปลี่ยนทัศนคติในประเทศเหล่านี้เอานักบอลไปฝังตัวในประเทศพวกนี้ ไม่เว้นแม้แต่ลีกอาร์เจนตินานะครับไม่เว้นแม้แต่ลีกบราซิลนะครับ ค่าแรงมันอาจจะน้อยกว่าไทยลีกแต่มันได้การพัฒนาเว้ยนะ หรือว่าชิลีลีกโบลิเวียลีก อุรุกวัยลีกอะไรพวกนี้นะครับ คุณจะได้ไปบอลโลกนะครับถึงเวลาคัดบอลโลกเนี่ย ทีมชาติไทยเรียกตัวกลับมาเนี่ยครับ คัดบอลโลกปุ๊บ ผลเป็นไงครับ160คนนะครับ เอามาเข้าแคมป์160คนนะครับแล้วมาตัดตัว ให้เหลือ23คนสุดท้าย นะ ที่ดีที่สุด มาเล่นบอลโลกสุดท้ายครับ ผ่านเข้ารอบฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายครับผม เนี่ยเฮลั่นเลยเห็นไหม นักเตะเฮลั่นเลยนะ แฟนฟุตบอลชาวไทยก็เฮลั่นกันทั้งประเทศเลยนะดีใจทั้งประเทศ เพราะเวเนี่ย ถ้าคุณทำเวนี้ได้นะครับเวที่สองที่ผม เขียนไว้เนี่ย คุณจะได้ไปบอลโลก1,000,000%ผมการันตีเลยนะครับ 1,000,000%เลยนะฮะ แต่คุณไปมุ่งในเวแรกเนี่ย คุณไปมุ่งในเวแรกเจลีกหนึ่งเจลีกหนึ่ง แล้วคุณก็ไปนั่ง นึกภาพออกไหมฮะ เสียของไหมครับเนี่ยปุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาไปนั่งนะครับ เช็คสุปโชคก็กำลังจะตกไปอยู่ใน J2 แล้ว นะ ยังลูกผีลูกคนอยู่เลยนะครับ ยังไม่รู้จะเอาไงต่อเลยนะครับ เนี่ยถ้าคุณทำเวที่สองเนี่ยคุณจะได้ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายฟุตบอลโลกแน่นอน นะครับทั้งหมด160คนในลีกประเทศพวกนี้ เห็นภาพไหม เห็นหรือยังครับคุณผู้ชม แล้วเป็นคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมจะเลือกเวไหนครับ จะเลือกเวหนึ่งหรือจะเลือกเวสองฮะ ถ้าเลือกเวหนึ่งนะครับ อีก4 ปีข้างหน้าอ่ะผมให้วันพรุ่งนี้เลยวันพรุ่งนี้จับฉลากไปเจอกับญี่ปุ่นอยู่โถเดียวกับญี่ปุ่นอยู่จีนอยู่โถเดียวกับซาอุดิอาระเบียแล้วก็มีไทยรวมเป็น4ทีม คุณคิดว่าคุณจะเอาชนะ3ชาตินี้ได้ไหมถ้าคุณยังใช้เวที่1อยู่ คิดว่าจะชนะได้ไหม มันแทบเป็นไปไม่ได้เลยนะ แต่ถ้าคุณไปที่เวที่สอง ที่ผมเขียนภาพเอาไว้ นะ คุณจะเอาชนะ3ทีมเนี่ยมันมีความเป็นไปได้มากเลย นะฮะ แล้วคุณก็จะผ่านไปสู่รอบสุดท้ายฟุตบอลโลก นะครับ ตามที่คุณฝันไว้ เพราะคุณไปลีกประเทศพวกเนี้ยคุณอ่ะไปเล่นในตัวจริง คุณไม่ได้ไปนั่ง นึกภาพออกไหมฮะ เจลีกหนึ่งอ่ะขนาดว่าอุราวะเรดอ่ะที่บุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาไปเล่นน่ะ นักเตะญี่ปุ่นแม่งเล่นเก่งมากอ่ะ เล่นเก่งกว่าเอกนิษฐ์อีกนะ ฟิตกว่ามีความแข็งแรงกว่าหนุ่มกว่า ยังนั่งเลยอ่ะนะครับ คิดดูแล้วกันน่ะ นึกออกไหมฮะ เสียของไหมครับอย่างนี้ครับนักเตะไทย นะครับ มองหาลีกในเวที่สองเลยครับ ลีกอาร์เจนตินาลีกบราซิลก็ได้ลีกอุรุกวัยก็ได้มันก็ยังอยู่ในเวที่สองมันก็อยู่ในคลาสเดียวกับ ทีมที่มันผ่านไปเล่นฟุตบอลโลก นะครับแค่ว่าเงินเดือนเขาอาจจะน้อยกว่าท่านเองนะครับ เนี่ย โอเคครับวันนี้ก็พูดมาพอสมควรแล้วนะครับ หากคุณชื่นชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตี๋ปั้นเพจด้วยครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ